สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการหัวใจนักสู้ครับ และในรายการของเราวันนี้ ผมจะนำคุณผู้ชมมาพบกับยอดนักกีฬาที่หลาย ๆ คน อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาของเธอเป็นอย่างดี กับการเป็นนักกีฬาสาวหน้าตาดี และเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับสินค้าต่างๆ มากมาย รวมไปถึงเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครอีกหลาย ๆ คน ซึ่งในวันนี้เราจะมารู้จักกับตัวตนที่แท้จริงของเธอ กับยอดนักกีฬาแบดมินตันคนพิการทีมชาติไทยคนนี้ กับนิดชนิดาศรีนวกุลครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนิดค่ะ ชนิดา ศรีนวกุลค่ะ อายุ 35 ปี เป็นคนจังหวัดกรุงเทพค่ะ เป็นนักกีฬา para แบดมินตันทีมชาติไทยค่ะ สำหรับครอบครัวนิดนะคะ นิดเป็นลูกคนเดียวค่ะ ก็ฐานะทางบ้านก็เป็นฐานะปานกลางนะคะ พ่อกับแม่ก็มีธุรกิจส่วนตัวค่ะ ความพิการของนิดมันเกิดขึ้นแบบตั้งแต่กำเนิดค่ะ มันเกิดจากที่ขาซ้ายสั้นจากขาขวาขึ้นมาประมาณ 7-8 เส้น มันเนื่องจากว่า เหมือนโครโมโซมมันกำลังจะโตแล้วมันโตได้ไม่สุด ก็คือมีเท้าแต่ว่าเท้าก็จะเล็ก มีนิ้วแต่ว่านิ้วก็จะไม่ครบ คือมีเข่ามีทุกอย่างหมดเลย แต่ว่าไม่สมบูรณ์ค่ะ สำหรับครอบครัวนี้การเป็นลูกคนเดียวพ่อแม่จะสอนมากกว่าค่ะ ก็คือดูแลอย่างดีที่สุด แต่ว่าสอนให้หัดใช้ชีวิต เพราะว่าเขามองว่าเราถ้าเราไม่มีเขาเป็นครอบครัวอยู่ด้วยอะค่ะ ยังไงเราก็ต้องดำรงชีวิตให้ได้
และการอบรมสั่งสอนของครอบครัวนี้เองที่ค่อยๆหล่อหลอมให้นิดกลายเป็นเด็กที่มีความคิดเป็นของตัวเองมีจิตใจที่เข้มแข็งและสามารถใช้ชีวิตอยู่บนความแตกต่างได้อย่างไม่ติดขัดและไม่มีปมด้อยในจิตใจเลยแม้แต่น้อยอีกทั้งยังสามารถยอมรับในความบกพร่องของร่างกายตัวเองอย่างเต็มใจ จนสามารถก้าวข้ามผ่านความไม่ปกตินั้นและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้อย่างไม่ยากเย็นนัก
นี่มองว่าความไม่ปกติที่เกิดขึ้นมามันต้องรู้สึกติดตัวมาเรื่อยๆอยู่แล้วเพราะว่ามันเกิดจากที่เวลาเรามีอะไรที่ไม่เหมือนใครหรือใครที่เจอแล้วมีอะไรที่แตกต่างทุกคนก็จะมองว่าเฮ้ยอันนี้แปลกอันนี้เป็นอะไรแต่สำหรับนิดนิดคิดว่าในเมื่อมันเกิดมาแล้วอะเราต้องพยายามอยู่กับมันให้ได้เพราะว่าถ้าเราหนีมันยังไงมันก็ต้องอยู่กับเราอยู่ดีอะค่ะ ความคิดนี้มันเกิดจากที่บ้านบอกว่าในเมื่อเราเกิดมาไม่ครบแล้วอะ เราต้องมีความรู้อะค่ะก็คือพยายามส่งให้เรียนทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น เรียนภาษาญี่ปุ่นเรียนภาษาจีนภาษาอังกฤษเพื่อให้คิดว่าอนาคตแบบลูกโตมาลูกจะทำงานอะไรเพราะถ้าเราขาไม่ครบถามว่าเราจะไปเป็นหมอได้ไหมมันก็คงไม่สะดวกกับสรีระเราพยายามเผื่อลูกมีความรู้เผื่อลูกสอนพิเศษได้ทำอะไรได้นี่ก็เลยมองว่าการเรียนมันเป็นสิ่งสำคัญที่สุดดังนั้นแบบถึงตอนนี้แบบถามว่า ก็ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งถามว่าเป็นนักกีฬาแล้วจบปริญญาโทมันก็ เหมือนความฝันแล้วอะค่ะ
แล้วกีฬาเข้ามามีบทบาทกับนิดได้อย่างไรช่วงหน้ากลับมาพบคำตอบกันนะครับส่วนช่วงนี้พักสักครู่เดียวครับ กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของหัวใจนักสู้นะครับ เรายังคงอยู่กับนิด ชนิดา ศรีนวกุล ยอดนักกีฬาแบดมินตันคนพิการทีมชาติไทย ที่เธอโชคร้ายพิการมาตั้งแต่กำเนิด แต่ด้วยการเลี้ยงดูแบบทำความเข้าใจและพยายามให้ลูกอยู่บนพื้นฐานความจริงของการใช้ชีวิตก็ค่อยๆทำให้นิดมีหัวจิตหัวใจที่แข็งแกร่งในการปรับตัวเพื่อต่อสู้และใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุข แต่ด้วยความพิการ จึงทำให้ความแข็งแกร่งของกล้ามเนื้อในส่วนต่างๆของนิดอาจดูด้อยกว่าเด็กๆในรุ่นราวคราวเดียวกัน กีฬาจึงน่าจะเป็นหนทางให้นิดได้พัฒนาตัวเองไปได้อีกระดับทั้งในเรื่องของสุขภาพกายและสุขภาพใจ
เพราะว่าหนูอาจจะโตมาในลักษณะที่หนูไม่ได้ใช้วีลแชร์ตั้งแต่กำเนิดไม่ได้ใช้วีลแชร์ในการใช้ชีวิตหนูก็เริ่มคิดว่าหนูจะทำยังไงก็ได้ให้รู้สึกว่า หนูเดินได้ให้กล้ามเนื้อหนูแข็งแรงที่สุดถึงไม่ต้องวิ่งเร็วแต่ก็พอออกกำลังกายให้มีสุขภาพที่ดีได้ เริ่มจากตอนเด็กๆพอขาเป็นอย่างนี้ปุ๊บที่บ้านส่งเรียนว่ายน้ำค่ะ เพราะว่ามันต้องเหมือนกายภาพไปด้วยก็คือเรียนรวมกับคนปกติแล้วพอเรียนว่ายน้ำเสร็จปุ๊บขาเราเริ่มแข็งแรงแล้วพอโตมาปุ๊บการว่ายน้ำมันก็อาจจะลำบากเพราะมันต้องมีคนดูแลตลอดเวลาแล้วก็โตปุ๊บเราเป็นผู้หญิงเราก็เริ่มกลัวว่ามันจะดำด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเริ่มเปลี่ยนเล่นกีฬาอย่างอื่นก็เลย พอมาเรียนที่การกีฬาแห่งประเทศไทยมีคอร์สซัมเมอร์ลองเรียนกีฬาแบดมินตันตอนช่วงอายุ 11-12 อะค่ะ ที่บ้านนี้กฎเกณฑ์ค่อนข้างเยอะคือเรียนหนังสือเกรดห้ามหล่นแล้วก็ซ้อมแบดมินตันได้ถึงแค่1 ทุ่มตอนช่วงมัธยมแล้วหลังจากนั้นก็คือต้องกลับไปอ่านหนังสือและทำการบ้านให้เสร็จเพราะว่าตอนเช้าเดี๋ยวตื่นไปโรงเรียนไม่ทันจะได้ไม่ตื่นสายก็คือถ้าคิดจะเล่นกีฬาก็คือการเรียนห้ามตกห้ามมีปัญหากับการเรียนใดๆทั้งสิ้น
และแม้จะเริ่มจากการเล่นกีฬาเพื่อกายภาพและพัฒนาความแข็งแรงของร่างกายแต่ในที่สุดกีฬาแบดมินตันก็สามารถเข้ามาอยู่ในใจของนิดได้ตั้งแต่อายุยังไม่เต็ม 12 ปี ซึ่งนอกจากเธอจะต้องต่อสู้กับความรู้ใหม่ๆของกีฬาแบดมินตันแล้ว นิดก็ยังคงต้องรักษากฎเกณฑ์ของการเล่นกีฬาและการเรียนที่ให้คำมั่นสัญญาไว้กับที่บ้านไว้อย่างครบถ้วน เพราะเธอมองเห็นสิ่งที่แตกต่างออกไปของกีฬาที่เป็นได้มากกว่าการเล่นเพื่อสุขภาพพลานามัยที่ดี แต่กีฬาสามารถเปิดประตูแห่งโอกาสที่เธอสามารถต่อยอดไปสู่โลกกว้าง และสามารถทำตามความฝันของตัวเองได้สักครั้ง เริ่มต้นด้วยการไม่เป็นภาระของครอบครัวอีกต่อไป
ก็คือเราคุยแล้วตกลงกันนะคะมันเป็นจุดเปลี่ยนที่เราได้ก้าวเข้าทีมชาติแล้วเราก็เหมือนกับว่า เปลี่ยนความคิดเห็นกับที่บ้านนะคะว่าเราเลือกเส้นทางที่จะเรียนด้วยแต่เราเลือกเส้นทางที่จะเล่นกีฬาด้วยดังนั้นเราก็ต้องมีทางสายกลางที่เรียนที่มหาลัยที่ support ทางด้านช่วยกีฬาด้วยในโควต้านักกีฬาแต่ก็ได้เป็นนักกีฬาทีมชาติที่ได้ซ้อมเต็มที่ด้วยอะค่ะแล้วนี่เริ่มคิดว่าถ้าตอนนั้นเราคัดติดเป็นนักกีฬาทีมชาติพาราลิมปิกได้อาจจะเป็นโอกาสอย่างหนึ่งที่เราอาจจะได้เข้าโควต้านักกีฬาได้ในหนึ่งทางเลือกถ้าเราเอนทานไม่ติดเราก็อยากมีแผนสำรองคือตอนนั้นอยากทำอะไรก็ได้ให้รู้สึกว่าไม่เป็นภาระที่บ้านเพราะเราเริ่มโตแล้วเรารู้สึกว่าที่บ้านดูแลเรามาเยอะมาก สำหรับนิดคิดว่านิดอยากลองทำในสิ่งที่ยังไม่ได้ลองทำคิดว่ามันเป็นโอกาสอะค่ะอะไรที่มันเป็นโอกาสเข้ามาหาเราอะถ้าเรายังไม่ได้ลองอะแล้วถ้าสักวันหนึ่งเราคิดจะเริ่มทำแต่โอกาสนั้นมันผ่านไปแล้วอะ เราอาจจะไม่ได้ลองทำมันก็ได้คือมันอาจจะดูยากแต่เราจะรู้ได้ไงว่าเราจะทำไม่ได้ถ้าเราไม่ลองทำดูก่อนแต่ว่าการเป็นนักกีฬาแล้วมีความสุขไหม ก็มีความสุขแล้วการที่เรียนไปด้วยทำให้รู้สึกเหนื่อยไหมถ้าไม่ได้เหนื่อยมากการทำอะไรแล้วถ้ามันมีความสุขความเหนื่อยมันจะหายไปมากกว่าค่ะ นิดอยากฝากถึงคนที่ ดูรายการทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็นคนพิการหรือคนทั่วไปอะค่ะทุกคนอาจจะมีไอดอลเป็นของตัวเองสำหรับนิดนิดเกิดมาเป็นคนพิการคนหลายคนอาจจะมองนิดเป็นไอดอลก็ได้ตอนนี้ มันคือโอกาสหลายคนที่แต่ละคนมีจุดด้อยที่ไม่เหมือนกันแต่ในเมื่อจุดด้อยมันมาแล้วอะเราทำยังไงที่ เราจะมีจุดเด่นเพิ่มขึ้นมาได้ทุกอย่างมันเพิ่มทักษะและพัฒนาตัวเองได้คนเราถ้าในเมื่อไม่หยุดความพยายามแล้วก็ไม่หยุดพัฒนาตัวเองนี่คิดว่าทุกคนน่าจะสำเร็จได้ตามเป้าค่ะ สำหรับนิดนิดรู้สึกว่ามันเป็นทั้งสองอย่างทั้งผู้พิการและคนปกตินิดเกิดมาเป็นคนพิการแต่นิดเลือกจะใช้ชีวิตให้เป็นคนปกติเพราะนิดไม่สามารถกำหนดชะตาชีวิตตอนนิดเกิดได้แต่นิดสามารถกำหนดอนาคตของชีวิตนิดได้ ขอบคุณ ครอบครัวที่ดูแลนิดที่ดีแล้วก็ขอบคุณ True4U นะคะที่เปิดโอกาสเปิดพื้นที่ให้คนพิการได้มาร่วมแชร์ประสบการณ์เพื่อนำต่อยอดให้หลายๆคนเป็นแรงบันดาลใจค่ะ
ใจอยากจะยืนตะโกนให้ถึงขอบฟ้า ว่าไม่กลัวอะไร จะสู้ด้วยใจที่มี บวกกับเรี่ยวแรงในมือ ตั้งใจจะทำให้ดี สู้อย่างนี้จะแพ้ให้มันรู้ไป ใจอยาก
เราก็หวังว่าแนวทางและตัวอย่างการปลูกฝังแนวความคิดการใช้ชีวิตให้เป็นปกติสุขของครอบครัวของนิดที่หล่อหลอมเธอมาน่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับอีกหลายๆครอบครัวที่มีผู้พิการในบ้านให้ลองเป็นแบบอย่างได้นะครับ เพราะการปลูกฝังให้เกิดการยอมรับความแตกต่างได้ในสังคมน่าจะเป็นหนทางที่ถูกต้องที่สุดของการอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขบนความแตกต่าง เหมือนกับยอดนักกีฬาของเราคนนี้ นิดชนิดา ศรีนวกุลครับ แล้วกลับมาพบกับแรงบันดาลใจดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
นิดเกิดมาเป็นคนพิการแต่นิดเลือกจะใช้ชีวิตให้เป็นคนปกติเพราะนิดไม่สามารถกำหนดชะตาชีวิตตอนนิดเกิดได้แต่นิดสามารถกำหนดอนาคตของชีวิตนิดได้